สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ราคาย่อมเยานะครับสเปค AC 8257 นะครับ4 core นะฮะ4 core ram6 rom128 นะครับ ram6 rom128 นะครับตัวนี้นะฮะ Android 11 นะครับ ตัวนี้นะครับผม มี CarPlay Android Auto นะครับกล้องรอบคันนะฮะรองรับกล้องรอบคันในตัวนะครับ เนี่ยรองรับกล้องรอบคันด้วยนะครับ ราคาสุดคุ้มนะฮะ YouTube Google Map ได้หมดนะครับผม ใส่ sim การ์ดได้ด้วยนะครับตัวนี้ ใส่ sim การ์ดด้วยนะครับจอ QLED นะครับ จอ QLED นะครับ มาครบจัดเต็มเลยนะฮะ ราคาโดนใจนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะฮะ มี CarPlay นะครับ Android Auto มีให้ครบนะครับเป็นระบบ Wireless นะครับ ต่อกล้องรอบคันต่อกล้องมองหลังได้ด้วยนะฮะตัวนี้ ใช้งานลื่นไหลนะครับจอ QLED นะครับ RAM 628นะครับ 1280 720นะครับผม สุดยอดเลยนะฮะตัวนี้ ราคาคุ้มค่ามากๆนะฮะ โอเคนะครับจากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ